เม้าท์หึ่งกันเลยค่ะว่าไมค์รีเทิร์นกับซาร่ากลับมาสานสัมพันธ์ครอบครัว เจ้าตัวรีบเคลียร์เลยล่ะค่ะ ไมค์พิรัชต์โพสต์ภาพคู่กับลูกชายอย่างน้องแม็กเวล หลังจากได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างเต็มที่ท่ามกลางกระแสข่าวลือ ข่าวเมาส์ที่ดังกระหึ่มว่า ความสัมพันธ์ของไมค์พิรัชต์และแม็กเวลกลับมาดูสดใสอีกครั้งเพราะบ้านหลังนี้ไมค์และซาร่าคาซิงกินีแม่ของลูก อาจจะมีลมหวนให้กลับมาก็ได้งานนี้เจ้าตัวเคลียร์ด่วนเลยค่ะว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ได้ไหมชี้แจงว่าภาพนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุขมาก เพราะว่าได้เจอพี่แม็กเล่นกันทั้งวันเลย พยายามเก็บความรู้สึกแบบนี้ ความสุขแบบนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะอีกไม่นานผมต้องกลับไปทำงานที่จีนแล้ว มีหลายคนเข้าใจผิดและมาสอบถามผมเยอะว่าผมกับซาร่ากลับมาคืนดีกันแล้วหรอ จะสานความสัมพันธ์ต่อใช่ไหม ทำไมทนายฝั่งซาร่าถึงโพสต์ทำนองนั้น ผมขอยืนยันตรงนี้เลยครับว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนจะไม่มีวันพัฒนาไปไกล เกินกว่าคำว่าพ่อและแม่ของลูก เขามีชีวิตของเขา ผมก็มีชีวิตของผม ถ้าไม่มีพี่แม็กชีวิตพวกเรายิ่งกว่าเส้นขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบได้ แต่ในฐานะของพ่อและแม่เรายังคงมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะคุยกันในเรื่องส่วนตัวกันให้น้อยที่สุด และโฟกัสแต่ความสุขของพี่แม็ก ผมอาจจะผิดเองที่ไม่ค่อยชัดเจนหลังมีข่าวลืออะไรมากมายนัก แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป อะไรที่ไม่ใช่ ถ้าแรงไป ผมก็ออกมาปฏิเสธ เพื่อไม่ให้สื่อเจ้าไหนหรือใครมาเล่นกับความรู้สึกของผมและลูกอีก เรื่องไม่จริง อยากจะให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยนั่นเองค่ะ